สวัสดีครับ อิทธิพรบารมีหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมมาให้รับชมกันนะครับ เป็น มีด ขนาดความยาว 9 นิ้วครึ่งใบ 5 นิ้ว อันนี้เป็นด้ามงานะครับ สวยงามมาก เป็นด้ามงาฝักไม้ ตรงนี้จะเป็น นาคนะครับ ไม่ใช่ทองแดง เป็นนาค ก็มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีขุดว่านหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สลักพศไว้ด้วยนะครับ อายุก็เป็น100 ปีแล้ว100 กว่าปีนะครับ ตั้งแต่ 2456 นะครับ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ตรงนี้ก็จะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สลักไว้สวยงามชัดเจน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากมีแสงสะท้อนนะ เป็นมีดด้ามงานะครับ มีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนานๆจะเจอสักทีหนึ่ง ผมก็เพิ่งจะได้มานะ ใครชื่นชอบ มีดสวยๆยุคต้นๆ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ รับประกันว่าเป็นมีดแท้ทันยุคหลวงพ่อเดิมแน่นอน เป็นด้ามงาด้วยนะครับ งาฉ่ำสวยมาก อันนี้ก็เป็นฝักไม้ สวยงามประณีตนะครับ ความยาวก็เป็น ไซส์พกพาที่พบเจอได้ เยอะในเรื่องของขนาดไซส์นี้นะครับ ก็คือประมาณ 9 นิ้ว แต่ตัวมีดขุดว่านเองเนี่ย ถือว่าไม่ได้พบเจอง่ายๆนะครับ นานๆจะเจอสักทีหนึ่ง ถือว่าเป็นมีดหายาก และเป็นมีดสวยมากๆอีกทรงหนึ่งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ใครชอบสนใจก็อย่าลืมโทรมาคุยกันนะครับ อันนี้เอามาเทียบกับหนังสือให้ดูชัดๆเลยนะครับ ลักษณะ สวยงามเหมือนกันเลย ลวดลายก็เหมือนกันนะครับ เป็นด้ามงาด้วย จะต่างกันก็คือ ในหนังสือจะเป็น ด้ามงาเจียเหลี่ยม แต่ของผมจะเป็น ด้ามงาแบบไม่เจียนะครับ ก็ให้ดู ศิลปะและก็เอกลักษณ์ของเขาจริงๆ มีดขุดว่านนี่มีหลายขนาดมากนะครับ เล็กกว่านี้ก็มี ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ แต่ผมได้มาก็จะเป็น ขนาด 9 นิ้วเนาะ 9 นิ้วครึ่ง เป็นไซส์พกพานะครับ ใครที่ ชื่นชอบสนใจมีดสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดต่อ สอบถามกันมาได้นะครับ เป็นด้ามงาด้วยด้ามงาสวยมากนะครับ ร่องรอยการแตกลายงาชัดเจน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ